สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระพุธนะคะ ซึ่งดาวพระพุธจะทำการย้ายราศีในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สอง มีนาคมระยะเวลาประมาณเกือบๆหนึ่งเดือนตรงนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เรามาเช็คกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีมังกร นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีตุลนั่นเองนะคะ และดาวพระพุธนี้นะคะจะอยู่ในเรือนพันธุตรงนี้ไปจนถึงวันที่ สอง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อยากจะบอกว่าการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ไม่ได้มาอยู่ที่เรือนพันธุเพียงดวงเดียวนะคะ ยังมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และดาวพระเสาร์เองก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในขณะนี้ค่ะ นั่นก็เพื่อเป็นการยืนยันเลยนะคะว่าในเรือนพันธุนี้คุณมีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่ง มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะพันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ พันธุหมายถึงครอบครัว หมายถึงพ่อแม่ หมายถึงญาติพี่น้อง และยังหมายถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว หมายถึงการแต่งงานได้เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวหรือว่าได้จัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์ เกี่ยวกับบ้าน รถที่ดิน บางคนได้ซื้อบ้าน บางคนได้ซื้อรถ บางคนซื้อคอนโด บางคนก็ต้องการขายบ้านขายรถ มีที่เยอะอาจจะแบ่งที่แบ่งทางนะคะ เป็นลักษณะนี้ หรือชาวลัคนาราศีตุลบางคนก็ได้ทำกิจการเกี่ยวกับการทำหอพัก ทำโรงแรม ห้องว่างให้เช่า หรือที่ดินเปล่าก็มีคนมาเช่า ประกาศให้เช่าตั้งนานยังไม่มีคนมาเช่า จังหวะนี้ก็มีคนสนใจมา มีคนติดต่อมาเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้าชาวลัคนาราศีตุลบางคนเป็นนายหน้าขายที่ เป็นนายหน้าขายบ้าน เป็นนายหน้าขายรถ ล้วนแล้วแต่จะมีผลที่ดีตามมานั่นเองค่ะ จังหวะนี้คุณจะมีโชคจากอสังหาริมทรัพย์นะคะ ใครต้องการซื้อจะได้ซื้อ ใครต้องการขายก็จะได้ขาย คุณจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์เข้ามา เกิดลาภผลที่ดีเกี่ยวกับหลักทรัพย์และทรัพย์สินของคุณนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลบางคนอาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการ ได้มาเป็นนายตัวเอง อาจจะไม่ได้ลาออกจากงานประจำ แต่มาหากิจการทำเสริมทำเพิ่ม บางคนเป็นกิจการทางออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่นะคะ ที่คุณจะสามารถทำควบคู่ไปกับงานประจำของคุณได้ ช่วงนี้สามารถลุยได้เลยนะ ใครอยากริเริ่มต้นทำสิ่งใดเริ่มได้เลยค่ะ เป็นเกณฑ์ที่ดีเป็นจังหวะที่ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีเกณฑ์ใช้คำพูด ใช้ปาก ใช้วาจา ในการสื่อสารแล้วให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูได้ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะอ่อนน้อมถ่อมตน ชาวลัคนาราศีตุลต้องรู้จักใช้คำพูด ต้องพูดดีเข้าไว้นะคะ จะได้ดึงพลังงานดีๆ เข้ามาสู่ตัวคุณ ช่วงนี้พยายามอย่ามีปากเสียงกับใคร อย่าทะเลาะ อย่าวิวาทกับใคร ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์ที่ต้องมีการทะเลาะหรือวิวาท เอาตัวเองออกห่างจากเหตุการณ์เหล่านั้น จะดีกว่านะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นพลังงานลบๆที่ดึงมาที่ตัวเรานะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ ได้ริเริ่มบางสิ่งบางอย่างที่คุณชื่นชอบ หรือบางคนได้วางแผนมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแล้ว ยังไม่ได้เริ่มต้นสักที คุณอาจจะมีเกณฑ์เริ่มต้นในช่วงนี้นะคะ อีกประการหนึ่งค่ะ จิตใจและความรู้สึกนึกคิดของชาวลัคนาราศีตุลคุณจะคิดถึงเรื่องของความมั่นคงมากขึ้น คุณจะคิดถึงเรื่องการบริหารชีวิต การวางแผนชีวิต ความสำเร็จในหน้าที่การงาน คุณจะคิดถึงเรื่องงาน คุณจะคิดถึงเรื่องเงิน และคิดถึงเรื่องความมั่นคงของตัวเองมากขึ้นค่ะ ใครที่ยังไม่มีบ้านก็มองหาบ้าน ใครที่ยังไม่มีตำแหน่งที่ดี คุณจะพยายามไต่เต้าตัวเอง ชาวลัคนาราศีตุลจะมีความกระตือรือร้นและมีความทะเยอทะยานในช่วงนี้ เรียกได้ว่าคุณมีความ เอ่อ มีความขยันเต็มที่เต็มกำลังมากๆเลยนะคะ ใครที่ทำงานเป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ หรือข้าราชการต่างๆ คุณจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างาน มีเกณฑ์ได้รับการโปรโมทค่ะ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนได้ปรับขั้นปรับเงินเดือน ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่เยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ ใครที่ทำการค้าการขาย มีธุรกิจ มีกิจการเป็นของตัวเอง คุณก็จะมีโอกาสทางการค้าที่ดีเข้ามามากยิ่งขึ้น มีออเดอร์จากลูกค้าได้ผลงาน หรือว่าได้สินค้าที่ขายดีเข้ามาประมาณนี้ค่ะ จากเดิมเคยเงียบๆ เคยซบเซาอยู่ดีๆก็ขายดีขึ้นมาปุบปับเลย ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ คุณจะมีเป้าหมายอย่างที่สมัยบอกไป เป้าหมายจะชัดเจนมากขึ้น จะนึกถึงเรื่องการเงินการทองมากขึ้น มันส่งผลให้ชาวตุลท่านใดที่มีหนี้ คุณอยากจะปลดหนี้ค่ะ หรือได้มีเกณฑ์ปลดหนี้บางส่วนนั่นเองค่ะ เป็นจังหวะที่คุณจะมีความมั่นคงและมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นเกณฑ์ที่คุณจะปลดหนี้ได้สำเร็จ เป็นเกณฑ์ที่คุณจะเจรจากับเจ้าหนี้ได้ในกรณีที่คุณเป็นลูกหนี้นะ จะเจรจาได้ขอผ่อนผันขอลดดอกเบี้ยอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้ใช้ปากในการสื่อสารจะดีมากๆเลยสำหรับชาวตุลนะคะ คุณเอาตัวรอดได้ทุกๆสถานการณ์เลยนะ ถือว่าเป็นอีกคนนึงค่ะที่ดาวพระพุธส่งผลดีต่อดวงชะตาจริงๆ ท่านใดที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวในช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มได้เลย มีเกณฑ์ที่จะหางานใหม่ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้ก่อร่างสร้างธุรกิจ มีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนร่วมหุ้นต่างๆนานานะคะและชาวลัคนาราศีตุลยังมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามด้วย จะสามารถขอความช่วยเหลือจากบุคคลอื่นได้ดีโดยเฉพาะเพศตรงข้าม คำว่าเพศตรงข้ามตรงนี้นะคะ ก็หมายถึงบุคคลที่เป็นคนละเพศกับคุณเลย หรืออาจจะเป็นบุคคลที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับคุณ คนละฝั่งคนละทีมกับคุณ อย่างเช่นคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน คุณอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากคนนอกงานก็ได้ คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับสายงานของคุณ แล้วเขาก็มาช่วยเหลือคุณได้ แบบนี้ก็ถือว่าเกี่ยวเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่ยังโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาค่ะ ได้เจอกับคนที่ถูกใจค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ได้สร้างเนื้อสร้างตัวช่วยกันเก็บเงินเก็บทอง ช่วยกันทำมาหากินดีเลยทีเดียวนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ